สวัสดีครับจ่าสวัสดีครับแฟนๆชาวหงส์แดงหรือท่านจ่าฝูงทุกท่านครับ มียศแล้ว สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีจ้ะ ลิเวอร์พูลครับ ทำคะแนนแซงแมนซิตี้ขึ้นไปนำจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วครับไม่มีแล้วนะครับคำว่าชั่วครงชั่วคราวเพราะว่าเหลืออีก32นัดเดี๋ยวเราชนะรวดเราก็รับแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเลย ตื่นยังอ้าวเมื่อวานนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นทำได้แค่เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป1-1ก็อย่างที่ผมบอกครับนิวคาสเซิลเป็นของแสลงของแมนซิตี้ แมนซิตี้ไม่สามารถเอาชนะได้ครับเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ดูแล้วครับคู่แมนซิตี้เพราะว่าเตะกันไวแล้วผมก็ไปงาน ศพมาแล้วก็แวะกินข้าวก็เลยไม่ได้ดูมาทันดูคู่2ครับคู่อาร์เซนอลโอ้โหเมื่อวานนี้อาร์เซนอลครับ เรียกว่าพับสนามบุกเลยครึ่งแรกพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียว เลสเตอร์ได้บอลมาปุ๊บต่อบอลกันไม่กี่จังหวะก็โดนแย่งกลับไปให้อาร์เซนอลครองเกมบุกเข้าไปบุกถล่มเข้าไปยิงตุ้มตามยิงตุ้มตามจิ้งจอกต้านไม่ไหวจากครึ่งแรกโดนไป2ลูกแม้จะตามตีเสมอได้ 2-2 แบบเมามันลูกยิงตีเสมอสุดสวยมาก แจ็คสันอะไรนั่นน่ะ เสร็จแล้วครับต้านทานความร้อนแรงของอาร์เซนอลไม่ไหวครับ ลูกตั้งเตะนี่เป็นอาวุธประจำกายประจำทีมเขาเลยครับเข้าไป โอ้โหเข้าไปโกอ่ะผมบอกให้นะ โกเลเตอร์นะ เหนียวมากนะถ้าไม่เหนียวนะบอกได้เลยจ้ะ6-7-2นู่นจริงๆเซฟพลวันนี่ขนาดเซฟแล้วนะต้านทานไม่ไหวนาทีที่90กว่าก็ไปโดนอีก2ลูกครับตอนนี้ครับอาร์เซนอลชนะ แต่ว่าก็ไม่สามารถขึ้นจ่าฝูงได้เพราะลิเวอร์พูลดันชนะวูฟแฮมตันนี่ครับแข่ง6นัดมี15แต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง6นัดมี4แต้ม อาร์เซนอลแข่ง6นัดมี4แต้มและเชลซีครับเมื่อวานนี้ครับโคลพาลเมอร์หนาวแล้วหนาวอีกคนบ้าอะไรจ๊ะยิง4ลูกในครึ่งเดียวโอ้โหแล้วก็ มาทุกรูปแบบครับ open play 1ลูกฟรีคิก1ลูก ลูกโทษ1ลูกแล้วก็ยิงไกลอีก1ลูก จะเก่งไปไหนซ้ายมหากาฬจริงๆไอ้หนูคนนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ โคพาลเมอร์นี่มันของจริงจริงๆครับทอดโบลี่บอกไปไงกูลงทุนเป็นพันล้านผลิดอกออกผลปรีนี้ครับเอนโซมาเรสกาเจอทีมที่ลงตัวของเขาแล้วครับแต่มาดูเอนเก้นี่โอ้โหกว่าจะส่งได้กว่าจะส่งให้แจ็คสันได้ล้ำหน้าไป 3-4 รอบนะเชลซีอ่ะ ไม่งั้นชนะเยอะกว่านี้นะจ๊ะ ไม่งั้นชนะโอ้โห 6-7-1 นู่นล้ำหน้าไป2-3รอบแจ็คสันโคพาเมอร์ โอ้โหกว่ามาดูเอนเก้มันจะจ่ายได้ผมก็รุ้น แบบ แต่สุดยอดจริงครับและแล้วก็มาถึงคู่ดึกของเราครับ 5 ทุ่มครึ่งครับลิเวอร์พูลครับ โมฮัมเหม็ดครับซาร่าซัดจุดโทษเป็นประตูชัยพาลิเวอร์พูลเฮนะจ๊ะเกือบปรับแต่บังโมพากลับมารูปแบบเป็นอย่างไรรูปแบบเกมเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ matchday ที่ 6 ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ครับวูฟแฮมตันครับก่อนแข่ง นัดที่ 6 รั้งอยู่บ๊วยของตารางครับยังไม่ชนะทีมใดเลยเกมนี้เปิดโมลินิวกราวต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับถ้าชนะครับจะขึ้นจ่าฝูงทันทีครับเพราะว่าแมนซิตี้หลุดเสมออาร์เซนอลชนะก็ไม่เป็นไรครับถ้าลิเวอร์พูลชนะก็จะแซงไป1คะแนนครับออกสตาร์ทเกมครึ่งแรกก็เป็นเจ้าบ้านหมาป่าที่สร้างโอกาสลุ้นในนาทีที่ 22อ่ะผมบอกได้เลย ตั้งแต่เป่าหูนกหวีดปี๊ดมา 20-25 ทีแรกผมนึกว่าวูฟเป็นลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลเป็นวูฟ คือเสื้อเหลืองมันเล่นบอลดีจังวะต่อกันต่อบอลไปต่อบอลมาโอ้โหเหมือนทีมไม่ใช่ตกชั้นน่ะถ้ามึงเล่นอย่างนี้มึงไม่น่าเป็นทีมตกชั้นได้ไม่น่าเป็นทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นได้เล่นซะดีจริงๆครับเมื่อวานนี้ครับกว่าลิเวอร์พูลจะตั้งตัวได้แฟนบอลก็นั่งเก่งกันปัสสาวะเหนียวกันเลยทีเดียวครับโอ้โห หมาป่าครับสร้างโอกาสได้ก่อนครับในนาทีที่ 22 ครับจากจังหวะที่มาอุสคุนย่าได้บอลในกรอบเขตโทษครับซัดเต็มข้อร่อเต็มแข้งครับแต่ก็ยังไม่ผ่านอลิซองเบเกอร์อลิซอนโกนหนวดมาก็น่าแปลกๆดีผมก็ไม่ค่อยคุ้นชินหน้าเขาแต่ก็รอไปอีกแบบหนึ่งตามสไตล์นักเตะบราซิเลียน นาทีที่ 40 ครับหงแดงได้โอกาสยิงเข้ากรอบเหมือนกันครับและเป็นหนแรกเกือบได้ประตูนำครับจากแอนดูโรเบสันครับได้บอลมาจาก น่าจะเป็นกาเฟนแบกหรือว่าแม็กอลิสเตอร์แทงโอ้โหแทง สวยมากและดัดหลัง ตัดหลังกองหลังของวูฟเสร็จ โรเบสัน overlap มาเปิดเข้ามาครับโอ้โหผมเห็นดอมอ่ะวิ่งสอดเข้ามาทะลุมาตรงกลางปั๊บผมนึกว่าเรียบร้อยโรงเรียนดอมโทมินิกโทเรสโตแล้ว อุตายิงไปตรงตัวซะงั้นไม่ออกซ้ายไม่ออกขวาให้โกมันเหนื่อยหน่อยเลยโกมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นดอมก็ยิงไปติดเขาจ้ะ นาทีที่ 40 ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ถัดมาครับนาทีที่ 45 บวก 2 จนแล้วจนรอดครับลูกทีมของอาร์เนอร์ก็มาได้ประตูขึ้นนำในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ 45 บวก 2 จากจังหวะที่เดียโก้โชต้าได้บอลจากทางซ้ายเปิดเข้ากลางมาให้อิบราฮิมาโกนาเต้เทตัวขึ้นสูงโขกบอลเข้าไปจมตะข่ายเลยจ้ะ คือโกเขาก็จะปัดออกมาแต่ปัดไม่ออกจอห์นสันบอกไม่ไหวแล้วโว้ยปล่อยโหม่งซะขนาดนี้ โกนาเต้กับฟานไดยืนเป็นหอคอยคู่กันอยู่2คน ผมยังนึกในใจเฮ้ย อย่างนี้ก็เสร็จสิวะ เลยโคนาเต้ไปก็มีฟานไดอยู่ข้างหลังตัวเบ้อเร่อเธอเกือบ2 เมตรทั้ง2คน กองหลังวูฟเอาไม่อยู่จ้ะ โอ้โหโขกแบบแรงมากตุ้มเข้าไปลิเวอร์พูลนำ 1-0หวานเจี๊ยบจ่าฝูง ครึ่งหลังครับโกนาเต้จากที่มงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปแล้วครับกลัวเกมจะไม่สูสีครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นสำหรับแฟนลิเวอร์พูลแจกให้วูฟไปเลยจ้ะคือจังหวะเนี้ย บอล มาถึงโกนาเต้โกนาเต้กำลังจะบังบอลให้อาริซอนออกมาอาริซอนก็ไม่กล้าออกนักเตะวูฟแม่ง 3-4 คนอยู่หน้ากรอบเขตโทษก็ไม่ออกมาโกนาเต้ก็บังเฮ้ยทำไมไม่ออกว่าอาลีบังจนอะไรมันกองไอเจอเกนสตาร์ราวเส้นมาแย่งบอลกอกออกก่อนออกเส้นหลังครับหักมาให้คาร์ลอสฟรอฟที่เพิ่งลงมาเจ้าตัวทำบอลลั่นไปเข้าทางปืน รายานเอสนูรี่วิ่งเข้ามาแปเข้าไปแบบง่ายๆหน้าตบกะโหลกโคนาเต้จริงๆจะเตะออกไปก็ไม่ได้เสียดายโอ้โหก็นั้นอีกนาทีต่อมาวูฟแฮมตันครับก็มาเสียจุดโทษง่ายๆจ้ะหลังจากเนลสันเซเมโดไปเหนี่ยวคอดิเอโก้โชต้าล้มลงในเขตโทษผู้ตัดสินก็เป่าปรี๊ด เป็นจุดโทษใครยิงจ๊ะ โมฮัมเหม็ดซาลา ยิงไปไม่พลาดครับซัดด้วยซ้ายแล้วก็ ซัดไปมุมขวาของ ตัวเอง ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-1 อีกครั้งในนาทีที่ 61 คือวูฟเล่นดีนะผมบอกเลยนะวูฟเล่นดีเลยแหละ ต่อบอลกับเราได้ดีมากก็ผมถึงได้พูดว่าเฮ้ยมึงหนีตกชั้นเหรอวะมึงเล่นอย่างนี้ไปโดนเชลซียิง 6-0 ได้ไหมงงจริงๆช่วงเวลาที่เหลือครับไม่สามารถพังประตูเพิ่มเติมกันได้ครับจบเกมลิเวอร์พูลบุกเอาชนะวูฟแฮมตันไป2-1 คว้า3แต้มพร้อมขึ้นนำจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆคนเดียวเลยจ้ะ15 คะแนนวูฟ6เกมยังไม่ชนะค่ะ <coughs> หนีตกชั้นต่อไป มี1คะแนนรั้งบ๊วยของตารางจ้ะเมื่อวานนะวูฟเนี่ย ผู้รักษาประตูก็จะพลาดบ่อยหน่อยตอนที่โดนลิเวอร์พูลบีบเข้าไปแซมจอห์นสโตน จอห์นสันหรือจอห์นสโตนว่าไม่รู้แหละแล้วก็เนลสันเซเมโดนะรายชื่อของวูฟนะซานติโกบวยโน โทมัสดอยเข้ามาแทนแล้วก็โตติรายานเอสนูรีมาริโอเรมิน่าอังเดซูราโกเมสชองลิกเซเบรกาส แล้วก็มีคาร์ลอสฟอฟอะไรพวกนี้มาเตอุสคุนย่าเยเกนสตาร์ราเซนแล้วก็กวางฮีชายมาแทนในนาทีที่ 68 ส่วนลิเวอร์พูลครับมาชุดใหญ่ชุดเต็มแต่ว่านูนเยสไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรอง โค้ชบอกว่าเจ็บป่วยก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อมาค่ะ ลิเวอร์พูลครับมีอลิซองเทรนต์ อิบราฮิมมาโกนาเต้เฟอร์จิลฟานไดแอนดรูโรเบสันโจโกเมสมาเทนที่นาทีที่ 89 อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันกาเฟนบรักโมเมดซาร่าโดมินิกโซบอสไลเคอร์ติสโจนมาแทนนาทีที่ 73 รุยดิอาร์ตโคดี้กักโปมาแทนที่ นาที 73 แล้วก็เดียโก้โชตา ก็ชนะไปจากเดี๋ยววันนี้ เพื่อนรักสเปอร์ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งกัน แม่มันจะเป็นอย่างไรได้ครับสเปอร์ฟอร์มเกมรุกดีมากส่วนแมนยูนั้น3วันดี4วันไข้เสมอมา2นัดติดแล้ว เสมอหรือแพ้วะเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วสเปอร์บอกว้ายวันนี้ก็ลูบปากรอเลยรอยิงแมนยูเฮ้ย แต่ผมมองแล้วครับว่า แมนยูไม่ชนะสเปอร์หรอกเพราะว่าหน้านี่ก็ ครับ เซิร์กเซ่นี่ก็ยังไม่ได้เนาะฮอยลุนก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าแต่ต้องลงนั่นแหละเพราะว่ากองหน้าเล่นไม่ยิงกันเลย ท่านจ่าครับ พวกเราเป็นจ่าฝูงครับลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงครับ อีก 3-2 นัดเดี๋ยวเราชนะด้วยไปเลยครับ ก็รอดูต่อไปครับเพราะว่าเพิ่งผ่านไป ยังไม่ถึง1ใน4หรือเปล่า6 1 6 2 2 3 7 6 4 24 6 5 36 6 36 1ใน 5 1ใน 6 เองเพราะฉะนั้นแล้ว รอลุ้นกันยาวๆครับมีอยู่3ทีมเนี่ยทีมลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลอาจจะเป็นเชลซีมีตัวสอดแทรกขึ้นมาเพราะฟอร์มดีขึ้นครับ ลิเวอร์พูลครับ จ่าฝูงคนเดียวเดียวๆไม่ขอแบ่งกับใครแล้วนะครับ ไม่ต้องรอละอีก2ชั่วโมงเดี๋ยวทีมนั้นเตะเดี๋ยวก็ขึ้นแทนไม่มีครับ ต่อให้พรุ่งนี้ยิงกัน100ลูกก็ ไม่แซงเราไม่ได้อ๋อแอสตันวิลล่า ถ้าเกิดแอสตันวิลล่าเนี่ยแข่งน้อยกันเราหนึ่งนัดต้องชนะทีมที่แข่งด้วย 8-0 คือผลต่างประตูได้เสียต้อง8ลูกถึงจะแซงเราซึ่ง มันก็ยากนะมันก็ยากทีมพรีเมียร์ลีกไม่ใช่อบต.บ้านโคกอีแรงถึงจะยิงกันง่ายขนาดนั้น วันนี้สุขใจเดินออกไปเดี๋ยวใส่เสื้อลิเวอร์พูลโชว์คนทั้งโลกว่าเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับจ่า